มาหยัง มาหยังอะน่ะ มาเอาบักอึไปซุปจ้า เบิ่งผักดูเพิ่น ผักยายลาวปลูกไว้ บักถั่วดิน ข้าวโพด อีแม่ปลูกไว้จ้า ไม่ใช่นางหรอก แต่ว่าสะออนหลาย บักถั่วค่ะ ได้เป็นหน่วยดอก สักค้างแล้ว สักค้างแล้ว 2 อาทิตย์ผ่านไป มันแจวแดงค่ะเนี่ย มันแจวแดง เบิ่งดู เบิ่งดู งามคักบ่พี่น้อง สะออนบ่ สะออนคักบ่ บ่มีอันฮอดแนวกิน แมงบงอะนะ ข้าวโพด อาจจะมาคิดยากตอนนั้นฮีเนี่ย ลงอันคลิปแล้วคนสิว่ามาลักเด้อฮีเนี่ย จะมาคิดยากแต่บัด อันมาเอาบักอึไปซุปจ้า บักอึ จักหน่อยพี่น้องเอ้ย กินบ่ไหวดอกพุ่น บักแตง บักอึ อีแม่ลาวเป็นคนปลูกอีหยังเป็นหน่วย มือลาวเย็น ลาวเก็บดอกไปแล้วล่ะ สิลวก มันบักแตงกำลังจ่อ ประกาศไว้ก่อนเด้อ ผู้ใดนั่น ห้ามมาลักขโมยนะจ๊ะ ของเพิ่นมีเจ้าของ มาหาบักอึไปซุป หาบักอึไปซุป เบิ่งก่อนคือบ่มีจักหน่วย โอ้ นี่ใหญ่โพดนี่เนาะ นี่หน่วยใหญ่โพด ต้องเอาหน่วยพอดีพองาม โอ้ กำลังหลาย กำลังหลายพี่น้องเอ้ย ยังสิเอาออกไปบัดนี้ เบิ่งหน่วยเพิ่น